เดี๋ยวจะขูดกะทิมะพร้าวแต่เราต้องเฉาะหรือ ผ่ามะพร้าวก่อน เฮ้ยน้ำมีนิดเดียว เรากำลังเริ่มขูดมะพร้าวแล้วครับ โดยมีตัวช่วย คอยนั่ง คอยนั่งเพื่อเพื่อจะกินกะทิแล้ว มันเป็นการขูดมะพร้าวแบบโบราณ สมัยเล็กๆก็ใช้อย่างนี้แหละครับ ไปซื้อ ในมีดขูดมาแล้วก็ ประกอบใส่กับไม้เอง เพราะว่าคิดจำภาพเก่าตั้งแต่เราเล็กๆอยู่เอามาทำเป็นตัวนี้ ก็พอได้ใช้นะครับเนี่ย กะทิมะพร้าวที่เราขูดใหม่ๆสดๆอย่างเนี้ย เวลาเอาไปทำอาหารไปทำของหวานมันก็จะได้กลิ่นหอมของกะทิมะพร้าวแล้วก็จะมันนะครับด้วยความเป็นของสดของใหม่ของแท้ด้วย
เอาหมอก มากินมะพร้าวที่ติดอยู่ในกะลานะเนี่ย
เดี๋ยวจะเหลือมะพร้าว ติดกะลาไว้เพราะว่าเด็กพวกนี้ชอบแทะ เพราะเขาชอบหอมกลิ่นกลิ่นกะทิมะพร้าวเนี่ยเขาจะชอบ แทะใช่ไหม เขาจะแทะกินข้างในของกะลามะพร้าว ขูดมะพร้าวเราก็เสร็จแล้วครับ เนี่ย ได้ กะทิมะพร้าวเราก็จะไปคั้นกับน้ำน้ำอุ่นๆนะ ไว้ทำของหวาน ตัวที่ใช้ขูดมะพร้าว ทางบ้านผมเขาจะเรียกว่า กระต่ายขูดมะพร้าวสมัยก่อนเป็นรูปทรงคล้ายๆตัวกระต่ายนี่แหละ มีหัวมีอะไรมีขามีหางเหมือนกระต่ายแต่ตัวนี้มันไม่เหมือนเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ยังเรียกว่า กระต่ายขูดมะพร้าวนะครับ เป็นแบบของโบราณนะ